บุฟเฟ่ต์ข้าวแกงอิ่มละ 59 บาท มันสั่งเท่าไหร่ก็ได้ไงโหเขาทอดไก่ทอดอร่อยว่ะก็อร่อยทุกอย่างเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยจริงๆเราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะคะ ในราคา 59 บาทกันนะคะ ก็กินทุกอย่างนะคะที่ขวางหน้าอร่อยหรือแบบมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเราก็อยากไปลองนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะดูคลิปนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะก่อนที่เราจะไปกันนะคะแอมแวะมาซื้อนะคะ เป็นพวกนมนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ ช่วงโควิดช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่เราควรช่วยกันเนาะเอาจริงๆว่าแอมได้มีการโพสต์นะคะ มีใครไหมที่ต้องการแบบของเครื่องใช้เด็กอะไรเงี้ย ก็มีหลายๆคนนะคะ โพสต์มาขอแพมเพิร์สหรืออะไรก็ตามนะ เราซื้อของไปเมื่อวานนะคะ เป็นเงิน 30,000 บาท แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังน้อยไปทุกคน วันนี้ก็เลยมาซื้อนะคะ เพิ่มอีก 10,000 นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ต้นปีนี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ยังมีเงินใช้อยู่อะแอมมาอยากจะขอเพื่อนๆนะ ไม่ได้ขออะไรเยอะเลย เข้าไปดูนะคะ โพสที่แบบแอมเคยโพสได้นะ เผื่อใครที่แบบอยากทำบุญนะคะ ก็สามารถ inbox นะคะ เข้าไปหาแบบคุณแม่หลายๆคนได้เลยนะ ซึ่งมีหลายบ้านที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ 7,000 คอมเมนต์ทุกคน ฟังไม่ผิดนะคะ 7,000 คอมเมนต์ก็คือ 7,000 คุณแม่ 7,000 คนนั่นเองนะคะ แอมเองแอมก็แบบช่วยในสิ่งที่แอมช่วยได้นะ ก็เป็นการกระจายข่าวนะคะใน YouTube นะ ถ้าเกิดใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็อยากให้แชร์กันไปเยอะๆนะคะ จะได้มีคนมาช่วยเหลือคุณแม่เยอะๆเนาะ
อันนี้หนูแถมค่ะไม่ให้ฟรีนะ
โอ้ยให้ฟรีน่ารักอ่ะ
โอ้ย
เขาให้อันนี้ฟรีด้วยอ่ะ บอกหน่อยถ้าเกิดว่าใครแบบรู้จักเจ้าของแบรนด์ทำนมหรือแพมเพิร์สหรือร้านไหนที่เขาแบบว่า ขายของเยอะๆอ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายคนเดือดร้อนไง ถ้าเกิดว่าเราช่วยเหลือได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะ ไปจ้า ทุกคนใครที่แบบเป็นคุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่แอมอยากให้คอมเมนต์หน่อยว่าปกติแล้วเนี่ยลูกกินซีรีแลกรสอะไรอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าแอมคิดว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แอมจะออกมาใช่ไหมนะเป็นแบบนมผึ้งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ายอดขายดีนะคะ เราก็จะซื้อแจกแล้วก็จะส่งไปตามบ้านอีกนะแอมบอกอีกนิดนึงว่า ไม่ต้อง inbox มาในเพจนะคะ เวลาเราแจกเราจะแจกกันหน้าเพจนะ เพราะว่าแอดมินของเรานะคะ แอดมินเราก็เป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอ่อนเช่นกันก็น่าจะยุ่งๆเหมือนกันนะคะ มีอะไรเราจะแจกหน้าเพจเท่านั้นนะคะ นี่คือฝีมือพวกเราเองค่ะทุกคน ก็คือเราเหมาหมดหนึ่งเนี่ย
เนี่ยเหมาหมดข้างล่างก็คือหมดหมดจริงๆ
หมดแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของแล้วก็เอามาไว้ที่นี่จ้ะออฟฟิศเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอรถให้เขามารับนะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปกินข้าวแกงกันสักทีจะบอกว่าตอนนี้คือหิว มาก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 เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวแกงจ้ะไปจ้ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะตั้งนะคะอยู่ที่โพแก้วแยก 17 นะจ๊ะบุฟเฟ่ข้าวแกงอิ่มละ 59 บาท เราพากันเข้าไปดูเลยว่าข้างในเป็นไงบ้างนะคะ บอกนิดนึงนะทุกคนว่าตอนนี้เรามาถึงตอนบ่าย 2ใช่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เช้านะคะ ก็แนะนำนะถ้าเกิดใครอยากมาแบบกับข้าวเยอะๆก็มาตอนเช้า แต่ว่าเราก็มากินข้าวช่วงบ่ายกันนะมาเดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยจ้า เข้ามาด้านในนะคะเขาจะมีแบบว่าเป็นพวกถ้วยพวกจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีช้อนส้อมนะคะ ไปจ้า ไปดูกันเลยว่ามีกับข้าวอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือข้าวสวยนะเขาจะมีข้าวสวยแล้วก็ข้าวมันให้เรากินนะคะ
อันนี้รายการอะไรอ่ะลูก
อ๋อ YouTube ค่ะทำ YouTube เฉยๆ
อ๋อยูทูบ
แอมจะบอกว่าวันนี้อยากเน้นกินกับนะ เพราะว่ากับข้าวเขาเยอะมากทุกคน ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่5 โมงแต่ทานได้8 โมงก็ทานได้แล้วครับ
8 โมงก็ทานได้แล้ว
ครับ
ร้านปิดกี่โมงคะ
ประมาณ6 โมงแต่ว่า5 โมงเย็นก็หมดแล้ว6 โมงก็แจกแล้วครับ
5 โมงเย็นก็หมดแล้ว แนะนำว่าให้มากันตั้งแต่เช้านะทุกคน
หมดไปเยอะแล้วลูก
นี่
กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
23 อย่างหมดแล้ว
กระหล่ำปีทอดน้ำปลาสักนิดแล้วกันอยากกินมาก เราจะตักอย่างละนิดอย่างละหน่อยทุกคนเพราะว่ามันมีกับข้าวหลายอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อืม
แกงคั่วพริกไก่แล้วก็นี้อะไรคะเนี่ย
นี่ไก่กระเทียม
พริกไก่กระเทียม
ไก่ผัดกระเทียม อืม
คือจะบอกนิดนึงว่า วันนี้เราก็มากันช่วงบ่ายแล้วก็คือให้เห็นเรียวๆว่าประมาณไหน แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมากินกับข้าวเต็มๆให้มาตอนตั้งแต่เช้านะจ๊ะ
นี่ผัดมะเขือยาว
โอ้ยเป็นคนชอบกิน
หมูสับ ผัดฟักทองหมดแล้ว ครับ
ไก่ให้เป็นน่องๆแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยทุกคน
ทานกี่น่องก็ได้ครับ
ทานกี่น่องก็ได้ทุกคน
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะครับนี่ไก่กะเพราจ้า
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นพวกแกงอุ้ยมีเลือดด้วย
นี่แกงเขียวหวานไก่จ้า
เดี๋ยวเราจะไปเอาถ้วย มาตักพวกอันนี้ด้วย แล้วก็จะมีอันนี้ต้
ใช่
มมะระนะจ๊ะ
ต้มมะระแล้วก็ใส่เกี๊ยมฉ่ายครับนี่แกงส้มปลาดอลลี่ครับ
โอ้ อุ้ยน่ากินมากแกงส้ม
ไข่พะโล้
นี่ ไข่ปลาโลนะจ๊ะ โอ้โหทุกคน <laughs> มากินข้าวที่นี่ เราตัก
ใช่ต้มยำขาหมูไก่ทอดมาแล้วนะ
เยอะมากเลยอ่ะ โห ไก่ทอดมาแล้วเหรอคะ
นี่ครับ
ขอสักหน่งน่องอุ้ยขออนุญาต
หยิบมาเลยึ จ้า มันปีกบนนะครับปีกบน
นี่น่ากินมากขอบคุณค่ะโอ้โหทุกคนเขาเพิ่งเติมเขียวหวานจ้ะน่ากินมาก
ให้คนละสองอันจ้า
เขาให้ไก่อะไรคือไม่งกเลยนะทุกคน แล้วดูดิ คือแบบโคตรน่ากินใครว่าน่ากิน ยกมือ ถ้าใครอยากกินแบบเป็นขนมจีนเขาก็มีขนมจีนให้ด้วยนะจะบอกว่าร้านนี้ก็คือคนแวะเวียนมาแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าทางร้านเนี่ยพอเดินเข้าร้านปั๊บเขาก็จะให้ล้างมือทันทีนะห้ามเดินมาหยิบมาอะไรก่อนนะคะคือต้องล้างมือก่อนอย่างแรกนะเดี๋ยว ทุกคนตอนนี้แอมจะบอกว่าแอมตักข้าวมาเหมือนพระบิณฑบาตเลยอะ <laughs> เหมือนบาตรพระเลยอะ อาจจะดูไม่น่ากินนะแต่ว่ามันก็เรียวๆอะเนาะ อย่างแรกที่เราจะชิมนะเป็นต้มจับฉ่ายก่อนนะ ต้มจับฉ่ายดีแล้วก็ขอกิน เป็นกะเพราไก่ แก้วแก้วอยู่นี่ลูก กลับมากินแบบเนี้ย รู้สึกสะใจเนาะ มันตักเท่าไหร่ก็ได้ไง อร่อย ผัดมะเขือดีมากเลยอะ นึกถึง กับข้าวที่คุณยายที่บ้านทำเป็นอารมณ์แบบ ผัดมะเขือคนแบบ บ้านนอกอะอร่อยอะ อร่อย เสียดาย ถ้าเกิดว่าเรามาเช้ากว่านี้ก็คือ จะดีมากแต่ว่าเราไปซื้อของกันเนาะก็เลย อาจจะมากันสายนิดนึง ดีมาก เขียวหวาน อร่อย สะใจมาก คือเวลาที่ไปกินขนมจีนแบบ แกงไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบใส่เลือดประมาณก้อนหนึ่งสองก้อน ซึ่งมันไม่สะใจทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เงี้ยก็จะใส่เลือดอย่างมากก้อนเดียวแต่อันเนี้ยก็คือตักเท่าไหร่ก็ได้ อร่อย อยากให้แบบร้านอาหารอย่างเงี้ยมีเยอะ ถ้ายิ่งมีตรงสุขุมวิทก็คือจะดีมากเพราะแอมเป็นคนชอบกินข้าวราดแกงมากแต่ว่าตั้งแต่แอมแบบย้ายไปอยู่แถวสุขุมวิทอะค่ะคือ ไม่มีแบบร้านข้าวราดแกงที่แบบเรากินแล้วเราว่ามันอร่อยอะคือจะมีอยู่ร้านนึงที่แอมชอบมากนะคะคือชื่อว่าร้าน ที่มันเป็นของไอเบอรี่อะเป็นแบบร้านที่อยู่แถวโซนสุขุมวิทแล้วก็ทองหล่อทุกคนแต่ว่าสั่งใน Grab อะก็คือกับข้าว2อย่างอะ120ย้ำว่าข้าวราดแกงกับข้าว2อย่าง120 บาทแต่ว่าร้านเนี้ยคือถือว่าอร่อยเลยนะแล้วราคาคือ59 บาทอะ คือต้องมากินเองไงเพราะว่าอยากรู้จริงๆว่าแบบอร่อยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองไก่ทอด โหเขาทอดไก่ทอดอร่อยว่ะ ไก่ทอดอร่อย
น้ำพริกอ่อง
บอกคนดูดิว่าอร่อยไหม
อร่อยมันแบบของที่เหนือเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เผ็ดๆดิ
ตอนแรกนึกว่าแบบ จะอร่อยบางอย่าง แต่อยากกินมาทุกอย่าง ก็อร่อยทุกอย่างเลยนะ ไม่อวยนะเพราะว่า มากินเองจ่ายเงินเองนะคะบอกก่อนทุกคนคือจะบอกว่าตอนที่เรานั่งกินอะคือนี่ คนเข้ามาแบบเยอะมาก คนแบบมากันเรื่อยๆนะร้านเนี้ย แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเข้ามาปั๊บพ่อค้าก็จะพูดอย่างแรกว่าล้างมือก่อน นี่สาวอีสานพาเพลิน ลองหน่อยจีว่าอร่อยไหม ได้สิ เป็นไง
ถ้าเกิดว่าเลือดอ่ะ มันมีพวกน้ำเข้าไปอ่ะมันจะอร่อยขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นเลือดเปล่าๆแล้วได้กลิ่นคาวอ่ะมันจะไม่ติด
เออ
อันเนี้ยคืออร่อย
ใช่ไหม
ก็ไม่โบโบเบเบนะจ๊ะ
อร่อยใช่ไหมเออนี่กินแล้วนี่ว่าอร่อยนี่แบบ ประทับใจ เป็นไง ถ้าสองคนนี้นะคะอะไรที่ไม่อร่อยหน้านางก็จะแบบ <laughs> จะบอกว่ามากินนะคะแตกๆอย่างเงี้ยแต่เราไม่กลัวตัวแตกนะจ๊ะเพราะว่ากลับไปเนี่ยเราจะจัดอามารีไฮไฟเบอร์นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ก็คือแบรนด์แอมเองเนาะก็เงินที่เราไปทำบุญนั่นแหละก็คือจากการขายอามารีนั่นแหละก็ไปทำบุญนะคะทุกการซื้อนะคะก็เหมือนได้ทำบุญด้วยผอมด้วยหุ่นดีด้วยหุ่นปังด้วยผิวดีด้วยนะคะแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยข้อดีของเขาอะค่ะก็คือช่วยลดไขมันหน้าท้องนะคะแล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาเช่นแบบขับถ่ายยากนะคะหรือมีพุงนะหรือว่าไม่เคยดีท็อกซ์ลำไส้เลยนะคะแนะนำว่าให้ลองนะเพราะว่าอร่อยนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ปริมาณของไฟเบอร์เนี่ยเราใส่มาจุกๆนะคะ18 กรัมนะซึ่งเยอะที่สุดแล้วนะคะในท้องตลาดกินแล้วเนี่ยเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะแปะรีวิวไว้ให้นะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยที่เขากินไปนะคะมีลดสูงสุดนะคะก็คือ14 กิโลนะบางคนกินไปแค่5กล่องนะคะลดไป12 โลก็มีนะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากได้ตัวช่วยดีนะแนะนำเลยนะคะว่าให้ลองอามารีนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยมีโปรจัดส่งฟรีด้วยนะคะสามารถสั่งกันได้นะคะที่เพจอามารีไทยแลนด์ได้เลยนะจ๊ะปกติแอมก็จะไลฟ์นะก่อนนอนอะไรเงี้ย เพราะว่าก็ต้องกินก่อนนอนนะทุกคนล่าสุดก็คือไก่ทอดหมดอีกแล้วนะทุกคน คือโชคดีมากที่เราแบบได้กินไก่ทอด อยากให้มีร้านอย่างเงี้ยเปิดหลายๆร้าน จริงๆถ้าอยู่โซนสุขุมวิทอะทำเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่แบบหัวละ79ก็มีคนกินนะแอมว่าเพราะว่าแถวสุขุมวิททุกคน คือสั่งข้าวจานหนึ่งอะ โคตรแพงเลยอะ ใครมีร้านบุฟเฟ่ตรงไหนนะคะ อร่อยอร่อยคุ้มๆเม้นมา บางกินอย่างต่อเนื่องสั่งมาอีกไก่2น่องนะคะทำอาหารไม่งกเลยอะ ให้เป็นไก่แบบน่องๆเลยอะ เวลาเรามากินบุฟเฟ่อะ ถ้ามากินกับกลุ่มเพื่อนมันก็จะมีคนหนึ่งที่กินโคตรคุ้มอีกคนหนึ่งแม่งแบบ กินยังไม่ได้อะไรเลย
ร้านคุ้ม
ร้านคุ้ม
เริ่มมีว่าเรื่องของร้านนะคะ ก็คือว่าพี่แอมเนี่ยพาไปเลี้ยงแบบว่าสเต็กเนื้อวากิวแบบจานละ2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนื้อมันจะประมาณเท่านี้ค่ะ อีกคนนี้ค่ะกินเท่านี้นี่นี่ เนื้อ
และจานละ 2,000 และที่เหลือก็คือ
จานละ 2,000ที่เหลือก็ทิ้ง งง
เปลืองจริงๆเนี่ยดูดิมากินข้าวก็คือกินแต่ขนมจีนแล้วก็ตักแต่เลือดผอมแล้วผอมอีกส่วนคนนี้ก็คือเติมแล้วเติมอีกจะบอกว่าตอนแรกอะที่ตักมาเป็นจานก็คือกินหมดนะเดี๋ยวจะแบบ กินไม่หมดนี่ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าแม่งกูกินหมดเข้าไปได้ไงวะ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าที่นี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอะจะซื้อข้าวกลับบ้านเงี้ยกับข้าวอะถุงละ40 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้าวราดแกงเงี้ยใส่กล่องใช่ปะก็คือจะมีกับข้าว2อย่างก็แค่40 บาทแล้วก็เขาจะมีนะคะเป็นแบบข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่หมูแดงอะไรอย่างเงี้ย ถุงละ40 บาทคือแบบถูกมากทุกคนแล้วก็จริงๆเขาจะมีแบบพวกแบบมะม่วงน้ำปลาหวานขนมหวานนี่นะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็คือข้าวขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน กินจนจุกเลยอะแค่59 บาทต่อคนคือถูกมากมากเลยงานร้านเนี้ยเขาเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะ คือแบบทุกคนถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วว่าก็ถ้าเกิดใครนะคะแวะเวียนไปมาแถวนี้นะคะแวะมาได้นะคะที่โพแก้วแยก17นะทุกคนหรือว่าเข้ามาตรงลาดพร้าว101ก็ได้นะจ๊ะหรือไม่งั้นก็ search เลยคำว่าครัวศรีฟ้านะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะจ๊ะครัวสีฟ้าบุฟเฟ่ข้าวแกง59 บาทถูกและดีอันนี้มากินจริงแล้ว confirm แล้วว่าอร่อยนะคะชอบมากถ้ามีโอกาสมาแถวนี้ก็จะแวะมากินอีกนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วถ้าเกิดใครนะคะที่กักตัวอยู่บ้านนะคะหรือว่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วอยากดีท็อกอยากลดพุงอยากลดหุ่นนะคะก็อย่าลืมไปสั่งได้นะคะอามารีไฮไฟเบอร์นะคะกล่องละ590 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีทุกออเดอร์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ก็คือคุณป้าเขาน่ารักมากเลยนะคะเขาตักนี่มะม่วงน้ำปลาหวานให้เราด้วยโห ดูน้ำปลาหวานสิตายแล้ว คนดูต้องน้ำลายแตกจวดแล้วหนึ่ง อร่อย คือกินจนจุกจนคุ้มกินจนแบบ แน่นเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไปกินกันอีกนะคะ วันนี้ก็คือจะตะเวนกินนะคะวันแห่งการกิน